สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับพี่วัวแล้วก็พี่ควายนะคะ พี่ควายสีดำนะคะ นี่สองตัวนี้นะคะ มายืนอาบแดดกันค่ะนี่มายืนอาบแดดกันแบบมีความสุขมากเลยค่ะเนี่ย นี่ดูค่ะ ลองดูสิ พี่วัวส่งเสียงร้องหน่อยเร็วพี่วัว พี่ควายส่งเสียงร้องหน่อย นี่โอ้ นอนอาบแดดอย่างมีความสุขเลย เดี๋ยวจะพาไปดู น้ำนะ นอนอาบแดดกันไปก่อนนะนี่ โอ้ นี่วัวกับควายนะคะ นอนอาบแดดนะคะ พี่วัวกับพี่ควายนะคะ นอนอาบแดดกันนะคะนี่โอ้โห นี่ ไปเดินเล่นไหมไปเดินเล่นไหมไป เดินเล่นกัน สองตัวนี้นะคะ ขยันเดินนะคะ เดินเก่งค่ะนี่เดินเข้าร่มแล้ว นี่ พาพี่วัวกับพี่ควายไป เดี๋ยวพาพี่วัวกับพี่ควายไปดูน้ำนะคะ นี่โอ้ยเจออะไรด้วยเนี่ย พี่วัวพี่ควายเราเจออะไรกันด้วยเนี่ยโอ้โหไปแล้ว คอควายไถนา ไปค่ะกินหญ้ากัน นี่โห โอ้โห กินหญ้ากันใหญ่เลย นี่พี่วัวมากินทางนี้ พี่ควาย โอ้โห นี่โห ควายกินใหญ่เลย นี่ ไปเดินต่อเดินต่อเราเดินต่อกันเลย เดินข้ามสะพานไปเลย โอ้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  ไปแล้วเดินไปแล้ว โอ้นี่เดินข้ามสะพานกันไปแล้วนี่ เดินตามตูดกันไปเลย รอพี่วัวด้วยพี่ควาย นี่ โอ้ โอ้เดินกันใหญ่เลย นี่ ค่ะหากน้องๆชอบนะคะพี่ฝากให้กดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะวันนี้นะคะพี่วัวกับพี่ควายนะคะคอควายไถนานะคะกับ วัววัวนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ